กินคนเองเขาสนอง
ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับวันนี้มาอู่ต่อเติมซับนะครับแต่ว่ามาอู่เล็กครับนี่ ขึ้นคันนี้ครับคัน CTFR นะครับเจ้าคันนี้ ยังไม่มีเจ้าของนะครับนี่ ใครสนใจนะครับโทรด่วนเลยครับนี่ กระบะก็กว้างเท่าไหร่นะเมตร80บ่80หรือ 85
เปิดมุมเหรอเป็นเรื่อง วัดก่อนอะไรก่อนนั้นเรียบร้อย
น่าจะกว้าง185นะถ้าจำไม่ผิดยาว2.90 เมตรกว้างเท่าไหร่วัดให้ดูเลยครับ
ว่าง185เมตร
65
ฮะ
65
85กระดาษ2 เมตรนู่นแต่มันดองเนาะ
65
โอ้ กว้าง165ยาว2.90 เมตรครับนี่ คันซีก็เป็นของ TFR นะครับนี่
6 เมตร
2.9 เมตร
2 เมตร 9
ก็2.9 เมตรมาตรฐาน2.9 เมตร นี่แหละครับ ใครสนใจนะครับคันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ
บ้านเที่ยวมุมยารุ
ลงล้อก็ไม่ได้ใส่ชุดนี้ไปให้นะครับนี่แค่เอามา
มุมยารุ
ขึ้นงานก่อนครับนี่
โยโอยกีดาดิเปียดิเปียโอ้ย บ้านเป็นเลย
ทรงสไตล์ก็สวยๆเลยครับเจ้าคันนี้
จ้ะ
ยังไม่มีเจ้าของนะครับถ้าใครสนใจครับนี่โทรมาทักมาสอบถามกับทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยครับ
รอรุตามไหม
จะเอาเวอร์ชั่นแบบไหนครับนี่
1 2 3
กระทะบรรทุก
3 6ปักกินหนึ่งกับบอล
ก็จัดให้ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้เรา
ผมริงมันเจ็บยาสนอง
เอามาขึ้นงานก่อนครับยังไม่ได้ใส่นะครับนี่รอถ้าใครสนใจ
สามปักหนึ่ง
ตัวไหนแบบไหนครับ
ตะโนยเนี่ยราด
ให้ทางอู่จัดการให้ครับนี่จะให้ทางอู่เสริมแหนบให้อีกก็ โทรมาคุยกันได้เลยนะครับนี่ เรื่องแหนบเรื่องล้อกระทะ
ตัวอยู่ปุ๊บเลยกับถั่วฝักยาว
ถ้าโทรมาช่วงนี้ก็
เอ๊ะอาคลาสั่งผัดกะเพรา
นี่ งานสีเราก็
ให้ ไม่เอาถั่วฝักยาว
ให้เจ้าของรถเลือกเองเลยนะครับนี่
หั่นจนไกลดะหนอ
ชอบสีแบบไหนนะครับแต่ว่าทางไลน์นี่ทางอู่จะจัดให้ครับ
เน่งเออ มึงดูที่ยาวไหม
หรือว่าจะเอาไอ้ช่วงด้านหลังด้วยครับนี่
หั่นมาสั้นเองเนาะ
ให้ทางอู่ออกแบบลายให้ครับเดี๋ยวทางอู่ก็จัดให้นะครับนี่ถ้าสนใจแบบไหนนะครับโทรมาคุยมาสอบถามได้เลย นี่ มีเยอะนะครับนี่รถ มารอทำครับนี่ดู อันนี้ก็เอามาดามคันซีนะครับนี่
ร้อย
เป็นรถแถวบ้านๆนะครับทรงสวยครับนี่ ทางนี้ก็มีอีกหลายคันนะครับนี่1 2 3ครับนี่จอด นี่ทรงก็สไตล์ก็คล้ายๆกันเลยครับนี่ มีแต่ทรงซิ่งนะครับนี่แถวนี้ ดูครับนี่ จกนาซาคันนู้นก็นาซา นี่ถ้าอยากให้อูแต่งซิ่งด้วย ก็จัดให้ได้นะครับทางอู่ก็เตรียมมาแล้วครับกระจกนาซานี่ ถ้าใครสนใจนะครับนี่ ชอบแบบไหนอะไรยังไงนะครับโทรมาคุยรายละเอียดได้เลยนะครับนี่
ไอ้น้องเก่งเรียน แต่ลุ่มหนุ่มมันเรียนหลวง เสียหรอ อูนุ่มเปรี้ยวหนู
ดูครับ
ต้องรู้สองไง
คันซีก็ไม่มีผุมีร้าวนะครับคันซี นี่ครับดูเลยนะครับคันซีสวยๆเลยครับ
น่าจะติ้งสองไงต้องเฟรนะติ้งสองไง
นี่
น่าจะมีอยู่
ถ้าใครสนใจนะครับเจ้าคันนี้นะครับนี่โทรมาสอบถามกับทางอู่ต่อเติมทรัพย์เลยครับ นี่ ชอบแบบไหนครับนี่ จะให้ทางอู่ใส่กระทะบรรทุกให้ก็โทรมาคุยรายละเอียดกับทางอู่ได้เลยนะครับนี่เพราะว่าคันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ จะพาดูรอบๆครับ
ถ้าขนมพ้องขนมก็มีผู้คง
ขึ้นใหม่อย่างนี้สีสันก็เลือกสีได้
งานใหม่ก็ประมาณนี้ครับแต่เรื่องสีเรื่องอะไรครับ
เอ้ย
เจ้าของถูกโฉลกกับสีไหนครับบอกเลยครับทางอู่จัดให้เลย
สุดท้ายล่ะอันนี้ก็เจ้าของตายแล้วก็ขยะขายเจ๊
นี่ ติดต่อแต่ตอนนี้นะครับสีก็เลือกเองได้ครับอะไรได้นี่
ลูกเชื่อครับจริงวะ
เวอร์ชั่นพวกล้อพวกอะไรก็สามารถเลือกได้นะครับแต่ว่าต้องคุยรายละเอียดกับทางอู่เอา
จริงเลยเอง
ถ้าชอบแบบเดิมๆนะครับนี่บอกเลยว่าราคาไม่แพงนะครับ
ไปซื้อรถ
โทรมาคุยมาสอบถามได้เลยนะครับนี่
เชื่อมเหล็กโลมาด้วย
ถ้าใครสนใจ
ทำเชื่อมอะไรให้
รีบเลยนะครับนี่เพราะว่างานเราก็ทำทุกวันครับออกไปเรื่อยๆ
แจ้งความ
ไว้
ไว้แสดงแกนะพอจะรู้หมดจับหมดปราบปรามมันโม่
ทางอู่
ผู้ชาย
ใหญ่ก็ขึ้นดำของชุมพลอยู่ครับ
หายังไงเนี่ย
อู่เล็กก็ขึ้นตัวนี้ครับนี่แต่ว่ายังไม่มีเจ้าของนะครับ
แจ้งไป
ทางชุมพลก็ติดจองแล้วครับทางดำทางอู่ใหญ่
ทำอะไรก็ถือมีดวิ่งอยู่นั่นทำอะไร
ทำไม
ตอนนี้ก็รอเหล็กอยู่นะครับทางอู่ใหญ่
เร็ว ไวเนี่ยเว้ยก็มันเก่ง
ทางอู่เล็กเราก็
เจ้าบ่วิ่งมี
ขึ้นเจ้าคันเล็กรอครับนี่
ที่ว่าปรำรวยเนาะ
ถ้าใครสนใจนะครับเจ้าคันนี้ครับนี่ ยังไม่มีเจ้าของครับดูข้างหน้าครับ โฉมครับรูปโฉมสวยงามนะครับคันนี้
เชื่อไหม
แต่ก็คันนี้ไม่มีพวงมาลัย power นะครับ ถ้าอยากให้อู่
เชื่อมตอน
ใส่พวงมาลัย power ให้
แต่ว่าเชื่อมไม่กัน
ก็คุยรายละเอียดกับทางอู่เอานะครับนี่
ผู้เชี่ยวมันเห่า
งานก็นี่ครับ ไม่มีผุมีร้าวเลยนะครับนี่
เป็นไทย สองเส้น
ถ้าใครจะซื้อรถครับต้องดูแบบนี้นะครับนี่
ล้อน่าจะเส้นละ
ไม่มีผุมีร้าวนะครับเรื่องคันซีนี่
ถึงโหลไทยเลยนะ
คัดสรรมาอย่างดีเลยครับนี่
แต่มูลโบด้วยเทียมเองนะเชื่อ
ระบบช่วงล่างเราก็เช็คให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่ก่อนประกอบ
ไม่มันเกี่ยวได้ มัน
ดูครับ ไม่มีรั่วมีซึม
เทียมเป็นมือเกี่ยว
นี่น้ำมันกงน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะครับเปลี่ยนให้เรียบร้อย เช็ครายละเอียดทุกจุดนะครับนี่ ถ้าใครสนใจเจ้าของคันนี้นะครับนี่
เครื่องมุย หาลูกกลงเวียนให้ดื้อ
โทรมาสอบถามกับทางอู่ต่อเติมทรัพย์เลยนะครับ ครับคลิปนี้ยังไงขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจเพลินรถเกี่ยวซิ่งนะครับสวัสดีครับ